สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินขนมเปี๊ยะกันนะคะ เห็นเขารีวิว เห็นเขาไลฟ์สดในสื่ออะ อยากกินมาก เขาไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนเลย เห็นแล้วอยากกิน ก็เลยลองสั่งมากินดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าหน้าตาจะเป็นจั่งใด เห็นเขารีวิวอะ เห็นเขานั่นน่ะ โอ้โห ไส้เยอะมาก ไส้แน่นมาก เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันค่ะ ว่าไส้จะแน่นไหม นี่ค่ะ ของแท้ ของแท้เลย เดี๋ยวมาดูหนัก อันนี้ประมาณ 600 กรัมนะคะ 600 ถึง 600 กรัม แล้วก็มีไข่แดง ไข่แดงเค็ม ประมาณ 5 ฟองมั้ง นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ เลย ชิ้นใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวมาเปิดชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยว โอเค หน้าเขาก็จะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันแน่น มันแน่นมากเลย เดี๋ยวขอกรีด ขอกรีด เอาออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝอยทอง ถั่วฝอยไข่แดงเค็มนะคะ นี่ แน่นๆ ไปเลย จุกๆ ไปเลย ถั่วฝอยทองไข่แดงเค็ม เดี๋ยวลอง โอ้ย อื้อหือ ดูนี่ค่ะ ไส้ทะลักมาก ฝอยไข่ไส้ทะลักมากเลย ชิมเลยนะคะ แป้งนุ่มไหม อร่อย ไส้หวานแบบ ไม่หวานมาก หวานละมุนละมุน ฝอยทองก็มีความหอมนะคะ แป้งนุ่ม แป้งนุ่ม แป้งนุ่มมาก อร่อยค่ะ ไม่ผิดหวัง หวาน หวานอ่อนๆ หวานละมุนละมุน ถั่วฝอยไข่ เต็มๆ ค่ะ อร่อย อร่อยมาก อันนี้ไม่ได้โฆษณานะคะ อยากให้เห็นว่าสมกับคำล่ำลือของเขา ไส้แน่นมาก แป้งนุ่ม กินแล้วมีความรู้สึกว่าหยุดไม่ได้ อร่อยมาก ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อร่อยมากค่ะ